สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยช่องของเรา comeback เกี่ยวกับเรื่องเล่าแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปกันเลยนะ เพราะว่าแบมจะนำเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ เกี่ยวกับคนเกาหลีเนี่ยที่เขาเล่าติดต่อกันมาให้ลูกให้หลานฟังเนี่ยที่เขาหลอกลูกหลอกหลานเขาเนี่ยมาดูกันว่าจะหลอกเด็กไทยอย่างเราได้หรือเปล่านะคะ กับ 5 ตำนานเรื่องเล่าขนหัวลุกที่เหล่าเด็กๆเกาหลีจะได้ฟังน่ากลัวจนนอนไม่หลับเลยล่ะค่ะทุกคนโอ้โหเปิดคลิปอย่างรวดเร็วเหลือเกินเพราะว่าล่าสุดมีคนด่ามาเอาพูดมากนะคะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไม่รีรอไม่รอช้าแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ไปชมคลิปกันเลยจ้ะทุกคน เขาเกริ่นหัวเรื่องมาประมาณนี้นะคะ เรื่องเล่าสยองขวัญหลายๆเรื่องเนี่ยอาจเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็เป็นเรื่องแต่งขึ้น แต่ไม่ว่าจะประเทศไหนๆก็ล้วนแต่มีเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกทุกประเทศนะคะ ไม่เว้นแต่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองหนึ่งนะคะ การค้ามนุษย์โอ้การค้ามนุษย์เนี่ยซึ่งประเทศไทยเราก็มีใช่ไหมการค้าเด็กออกมาได้นะ มาดูกันว่าเขาเล่าว่ายังไงนะคะ เรื่องเล่ายอดนิยมของคนเกาหลีเรื่องแรกได้แก่หรี เรื่องแรกได้แก่การค้ามนุษย์นะคะ โดยที่จะมีองค์กรใต้ดินที่คอยลักพาตัวคนในเมือง และขโมยอวัยวะของพวกเขาไปขายหรือไม่ก็ใช้บังคับการขายบริการทางเพศ แม้ว่ามันจะยากที่ฟันธงว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วกี่ครั้ง แต่มันก็ยังคงเป็นปัญหาที่ทั่วโลกตระหนักถึง ไม่ใช่ปัญหาแก่เพียงในเกาหลีเท่านั้น ทุกคน มันไม่ชอบอันที่สองเลยอะมันรู้สึกว่าอันที่สองมันน่ากลัว โอเค อันที่สองนะคะ หน้ากากแดง หน้ากากแดงค่ะ นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งผู้ที่มีปากนั้นฉีกไปถึงแก้ม ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุที่ไม่สามารถระบุได้ และมันก็มีเรื่องเล่าแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณดันไปพบเจอเธอแบบตัวต่อตัวแต่ตอนจบของเรื่องส่วนมากนั้นมักจะเหมือนกันคนที่พบเธอมักจะต้องพบกับความตาย อันนี้เนี่ยแบมเคยดูอะไรดู spoil หนังเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเขาเรื่องประมาณแบบมีผีสาวปากฉีกที่อะไรนะโดนคนเหรอโดนแม่หรือโดนอะไรที่แบบกรีดปากอะไปฉีกถึงหูแล้วก็จะใส่เขาเรียกนะแมสปิดปากไว้ตลอดเพื่อให้แบบอายเวลาที่มีคนเห็นนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเรื่องของเขาเป็นยังไง จุดเริ่มต้นเรื่องราวจริงๆนั้นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอ๋อไม่ใช่ที่เกาหลีนะคะประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณปีคศ 1978 แต่ว่าเรื่องนี้กลับไปได้รับความนิยมในโรงเรียนประถมและมัธยมในเกาหลี จนกระทั่งปัจจุบันโดยหลายสมมุติฐานของเรื่องเล่านี้ดั้งเดิมแล้วมาจากที่ชาวญี่ปุ่นสวมใส่แมสในระหว่างฤดูใบไม้ผลิเขาจะใส่ในฤดูใบไม้ผลิทำไมอ่ะ อันนี้มันก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะในอากาศนั้นเต็มไปด้วยการก่อมลพิษ อ๋อ เขาเรียกนะคนญี่ปุ่น มันก็เลยดูกันไม่ออกไง เพราะว่ามันมีผีด้วยที่ใส่หน้ากาก แล้วก็มีเขาเรียกนะ คนญี่ปุ่นปกติที่เขาใส่หน้ากาก มันก็เลยดูไม่ออก ซึ่งมันเป็นไปได้ว่าผู้หญิงที่ใส่หน้ากากคนนี้บังเอิญทาลิปสีแดง และมันก็เลอะปากจนขึ้นไปถึงแก้มของเธอเนื่องจากเสียดสีกับหน้ากากที่เธอใส่ ซึ่งมันทำให้ดูเหมือนว่าปากของเธอนั้นฉีกขาดและมีเลือดไหลนั่นเอง โอ้ อันนี้ใช่ใช่เหมือนเลย มันเลอะใช่ไหม แล้วก็แบบมีคนมาเห็นแล้วก็ล้อว่าเนี่ยเป็นผีปากฉีกอย่างเงี้ย ก็น่าจะเอามาจากเรื่องนี้นะคะ แต่ภาพมันน่ากลัวจริงๆทุกคน ต่อไปพัดลมแห่งความตาย พัดลมแห่งความตายแบบเคยได้ยินเขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าเปิดพัดลมนอนตอนกลางวันเนี่ย ก็คือมันจะดูดวิญญาณ <laughs> อันนี้มันเคยได้ยิน เพราะว่าเขาบอกว่าในประเทศเขาเนี่ยมันจะหนาวใช่ไหม แล้วถ้าเปิดพัดลมไว้เนี่ยมันจะทำให้อากาศไม่ถ่ายเทเขาเรียกอะไร มันจะหนาวเกินไปจนทำให้ตายได้ โอเค มาดูกันว่าในเขาเรื่องของเขาจะเป็นยังไงนะคะ มันเป็นเรื่องเล่าของความเชื่อของคนเกาหลีที่เชื่อว่าหากใครเปิดพัดลมทิ้งไว้ตอนที่ไม่เปิดหน้าต่าง และเผลอหลับไปจะตายเพราะขาดอากาศหายใจนี่เห็นไหมบอกแล้วมันเหมือนกันช่วงยุค 90 ช่องข่าวหลายๆช่องของเกาหลีนั้นได้รายงานเรื่องของพัดลมแห่งความตายว่ามันเป็นเรื่องจริง และยังระบุอีกด้วยว่าต้นเหตุของการเสียชีวิตของชาวเกาหลีจำนวนมากนั้นมาจากพัดลม ซึ่งแน่นอนว่าความเชื่อทั้งหมดนี้นั้นไม่เป็นเรื่องจริง <laughs> สรุปนั้นไม่เป็นเรื่องจริง <laughs> สรุปเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงแล้วความเชื่อมันไม่เป็นเรื่องจริง <laughs> และมันทำให้มีทฤษฎีขึ้นมาว่าช่วงที่เศรษฐกิจรุ่งเรืองในยุค 90 นั้นชาวเกาหลีนั้นได้ซื้อพัดลมเพิ่มขึ้นมากแต่ว่าโครงสร้างด้านไฟฟ้านั้นไม่ได้สอดคล้องกับเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองมากนัก ผู้คนเลยคาดการณ์ว่านี่เป็นวิธีที่รัฐบาลใช้เพื่อจะให้ประชาชนลดการใช้ไฟฟ้าลง อ๋อ ประมาณแบบว่าเขาเอาเรื่องที่แบบถ้าเปิดพัดลมไว้ตอนกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตายได้เหมือนกับมันดูดวิญญาณหรืออากาศไม่ถ่ายเทจนทำให้ตาย แต่ความจริงแล้วอะคือเขาไม่มีไฟฟ้าพอเว้ย <laughs> ตัดภาพมาที่บ้านเราถ้าไม่เปิดพัดลมคือขาดใจตายทุกคนขาดใจตายทุกคน อันที่4โอ้โหมาอย่างรวดเร็ว อันที่4นี่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะทุกคน ผีที่กระดิ่งหน้าบ้านนั่นเองค่ะทุกคน คือจริงๆนะถ้าสมมติว่ามีคนมาเคาะประตูหรือมีเนี่ยขนลุกอีกแหละเกลียดตัวเองชอบเล่าเรื่องผีแล้วชอบขนลุกเขาบอกว่าถ้ามีคนมาเคาะประตูหรือมีคนมากดกิ่งตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็คือดูให้ดีๆก่อนอย่าเผลอไปเปิดเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่แขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามานั่นเอง โอเค มาฟังเขาเรื่องกันค่ะ นี่เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเมื่อมีตัวอักษรที่ไม่รู้ความหมายมาเขียนอยู่ที่กริ่งของประตูหน้าบ้านของหลายๆคน ซึ่งตามปกติก็อาจจะคิดได้ว่าเป็นแค่คนมือบอนมาเขียนไว้ แต่ว่ากล้องวงจรปิดกลับไม่สามารถบันทึกภาพของใครที่มาเขียนมันได้ ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องน่าขนลุกเฮ้ยแล้วมันมาได้ไงอ่ะมีหลายความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นขโมย นั้นได้ทิ้งเครื่องหมายนี้ไว้เพื่อจะล่าข่มขืนคนในบ้านบ้าง หรือจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือคนส่งนมมาเขียนจำนวนที่ส่งไปบ้าง หรืออาจจะเป็นการเผยแพร่ลัทธิใหม่ หรืออาจจะเป็นผีมาเขียนไว้เป็นต้น แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่มีทฤษฎีที่แน่ชัดว่ามันคืออะไร มันจะนับนมได้ยังไงวะทุกคน อาจจะเป็นลัทธิใหม่ปะ ใครถ้าเป็นบ้านเราอ่ะมีคนมาเขียนไว้เป็นแบบก็ขนลุกเหมือนกันนะเอาจริงต่อไปอันเนี้ยคือมันไม่ชอบเลยเว้ยมาดูกันว่าในเกาหลีเขาจะเชื่อเรื่องประเพณีกินเนื้อคนยังไงนะคะอันดับที่5ประเพณีกินเนื้อคนนี่เป็นเรื่องราวที่เริ่มแพร่หลายในประเทศจีนอ๋อประเทศจีนซึ่งว่ากันว่าจะมีประเพณีลับ กินเนื้อมนุษย์เกิดขึ้นในวันที่ 10 ตุลาคม แต่ในช่วงนั้นการก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับมนุษย์ในจีนนั้นถูกควบคุมอย่างเคร่งครัด เพราะเหตุนี้ทำให้ชาวจีนกลุ่มนั้นจึงได้ย้ายมาที่เกาหลีเพื่อจะสืบต่อประเพณีลับดังกล่าวต่อไป ก็คือย้ายจากประเทศจีน ก็คือมันเป็นของประเทศจีนแล้วย้ายมาที่เกาหลีเพื่อที่จะกินเนื้อคนต่อไป มันก็ต้องฆ่าคนไหมก่อนกินเนื้อเรื่องเล่าข้างบนที่กล่าวมานั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดอ้าว ความจริงเรื่องที่เกิดขึ้นคือมีฆาตกรในเกาหลี ซึ่งเป็นลูกครึ่งจีนเกาหลีที่ชื่อว่าโฮวอนชุนถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมผู้หญิงเกาหลีอายุ 28 ปี เจ้าหน้าที่นั้นสืบพบว่าเขาฆาตกรรมผู้หญิงในเดือนเมษายนปี 2012 ในเมืองซูวอน ประเทศเกาหลี ซึ่งเขาได้แล่ร่างของเหยื่อออกเป็น 365 ชิ้น กินทุกวันเลยเหรอ 365 ชิ้น โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก เอาจริงเว้ยทุกคน เอาจริงเว้ย เนื่องจากชิ้นเนื้อที่ถูกแล่นั้นมีความประณีตพิถีพิถันเจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าชิ้นเนื้อที่ถูกแล่นั้นเป็นของสำหรับการขาย ปิ้งชิ้นกระเดะอุเกีย จบแล้วค่ะทุกคนสำหรับเรื่องที่เรานำมาในคลิปนี้ ซึ่งเอาจริงๆไหมแบมชอบเรื่องพวกนี้นะเว้ยแต่มันก็พิลึกอยู่เหมือนกันนะสำหรับไอ้ถ้าให้อันดับนะคะ ก็คืออันดับกินเนื้อคนเนี่ยดูเป็นไปได้ที่สุดแล้วก็ดูน่ากลัวที่สุดโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกแล้วก็หลอนๆไปกับแบมนะก่อนนอนนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊ง เป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ อยากให้แบมทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ โอเค <laughs> ถ้าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็กดไลค์หรือว่ากด dislike ก็ได้นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย